เพื่อนนี่แหละคือระเบิดใหม่ของพวกเรา ตายตายค่ะ ช่วยด้วย ตายซะ ช่วยด้วยช่วยด้วยเวน เวนช่วยกูด้วย ช่วยด้วยมันจะต่อกู ช่วยเพื่อนช่วยกูที น้อยดิไอ้แก ตายซะ พี่หลอกวิญญาณหลอนพี่หลอกตายตายซะ เย้ย แอดยิง อาร์ พี จี แอะตาย ตายซะ เฮ้ยนี่สินะคือต้นตอของพวกมัน ต้นตออะไรเหรออะไร หุบปาก ตายเหี้ย เย้ย อืออือตุย กูเชื่อเอ้ยตายอ่ะ ยิงมัน เป็นยังไงเป็นยังไง พี่ ตายซะอืม เฮ้ยมันทำไมไม่ตายวะ มึงทำอะไรตูไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่า ฮะอะไรฟะ เฮ้ย โตยโซ อืม ชิปเหรอ ชิปชิปละกู เจอนี่หน่อย อืมตายโดน ไม่โดนไม่รู้ตาย เออ ตายเป็นไงเป็นไงเป็นไง อะไรอีกเนี่ย เฮ้ยสบายดีไหมดีครับ เออเป็นไงล่ะปืนกูเทพละ เออเฮ้ยเชี่ย ตายตาย เฮ้ย เร็ว ครับพี่ ตอน ครับพี่เออ เอานี่ไปถึงเวลาตาของแกแล้ว เอาไปโชว์เทพซะ อู้ ทางพูด เป็นไงเป็นไง ไม่ไหวแล้วอยากชูอยากชู แน่พวกเราจัดการมันพวกเราจัดการมัน ไอ้นั่นมันคือ สปีกเกอร์แมนไททันสปีกเกอร์เอออะไรไรสาระวะ เจอนี่หน่อย ไอ้แกใช่แกดิ เฮ้ย ปืนพิษอย่างนั้นเหรอขอหน่อยนะ เฮ้ย ตาย ตายตาย ชิตู เฮ้ยอะไรวะน่ะ เจอนี่หน่อยเจอนี่หน่อยเป็นยังไง เจอนี่หน่อย พวกมึงตาย ตุยไปซะ อ้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ท่านด็อกเตอร์ อะไรวะ โคตรปั่น อือหือเทปะล่ะ เทปะล่ะครับยูเทปะล่ะ สิบเต็มสิบ มากเพื่อน อะไรอีกวะ เฮ้เฮ้สวัสดีชาวโลกมาเต้นกันหน่อยสิเจอนี่หน่อยเป็นไงปืนเต้นกันหน่อยสิจ๊ะโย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 เออเชี่ยอะไรฟะอ๋ออ๋ออ๋อ เชี่ยอะไรฟะเนอะ ไรสาระไอ้ควาย นี่สินะพวกไททันที่ว่า อะไรวะตาย กระจอกว่ะ อุ้ยอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ เฮ้ยไรฟันอ่ะพวกแกทั้งหมดต้องตาย มันจะมากเกินไปแล้ว พวกแกทั้งหมดตาย <laughs> วิวทั้งหมดต้องตาย เฮ้ย เชี่ย ไอ้นี่มันเล่นเหลี่ยมนี่ เอ้ย เป็นไง โถ่เอ้ย เชี่ยนี่ เชี่ยนี่แกไม่รอดแน่ มาถึงแล้วค่ะมาถึงแล้วมาถึงแล้วค่ะ พวกเธอรีบเข้าไปนะ ก่อนที่มันจะแย่เอา โชคดีนะเพื่อน โอเค อีตายซะเงื้อ นี่สินะสถานการณ์ มีอะไรให้พูดอีก อะไรอีกวะ เฮ้ยคาเมล่าอะไรอะไรวะเนี่ยเปิดไฟฉายเร็ว ฮะ มืดนะเนี่ย มืดนะฮะเอ่ออะไรวะอะไรด้านบนเนี่ย ไม่ได้การละ